เสียงฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสุดท้าย ฝนสุดท้ายของฤดูกาล มันก็บ่แม่นฝนสุดท้ายแล้ว มันสิเป็นอัน ปลาลงแล้วค่ะบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดเฒ่าไปหน้าบ่ฮะ เอา อันนี้ก็เอาใส่หน่อยมากบัดนี้ คือใส่ยากแท้พี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ลุยต่อ บ่ได้สำบายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นสอบ มันเป็นสอบอีหยังพี่น้อง สอบขี้ไก่คักๆ เลยนี่พี่น้องเอ้ย มันละเหม็นแท้ ใส่บ่เฮ้อเม็ดนี่ โอ้ ใส่แล้ว ใส่แบบนี้ไป ปุ๋ยขี้ไก่เพิ่นสินำพาพวกอันนั่นนะคะ พวกเชื้อรา แล้วก็หนอน ด้วงแรด ซึ่งเป็นศัตรูตัวสกัดของมะพร้าวเลย น้ำอยู่สวนนี่เพิ่นก็เป็นน้ำท่วมประจำนะคะ ฤดูนี้เฮากะได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาบำรุงเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ กรีด กรีดก็ไม่ค่ะพี่น้อง หรือจะกรีดจังซี่ก็ได้ ไปกับเมื่อย บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ต้องกรีดให้เมื่อย แล้วก็โรยไปนะคะ แล้วก็โรยยาเข้าไปในมะพร้าว เข้าไปข้างใน ให้ยามันมีอยู่นำกาบใบนะคะ ป้องกันค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคะ อยู่ลงสวนบ่ได้ เนื่องจากน้ำท่วมเยอะ คุณนะคะ พี่น้อง ท่วมสูงบ่สูงพี่น้องเบิ่งจนเห็นหอดหอยเชอรี่มาวางไข่ เป็นธรรมดานะคะ เราจะฟ้าวเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดแล้วก็สิได้กลับบ้านนะคะ ไปปิดร้าน สิเบียนบ่มีหยังสวยหรูพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินอยู่บ่คะพี่น้อง อันที่เขาเจ้าเว้า อันที่เขาเจ้าว่า อายุน้อยร้อยล้านว่าซั่น บ่แม่นอายุน้อยร้อยล้านเด้อค่ะข้อย อายุหลาย เป็นหนี้หลายล้านค่ะพี่น้อง เว้าจังสีซะข้อยสิถือ <laughs> หนำซ้ำทั้งเหี่ยวทั้งบ่สดใสอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เด็กน้อยเด็กหนุ่มเขาเจ้าหาเงินเดี๋ยวเขาเจ้าเป็นเฒ่าแก่อายุน้อยร้อยล้านว่าซั่น เฮาเป็นอีเฒ่าเป็นหนี้หลายล้าน <laughs> โอ้ย เป็นไผมาอยากได้จะเป็นบ่พี่น้อง ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส แม่นบ่พี่น้อง ครบสูตรจ้อยเว้ย ตายสิว่าไป เอากับมือจกเข้าไปนะคะ จกเข้าไปจังซี่ แล้วก็โรยไปเลยค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่มันเค็มนะคะ กับเพิ่นก็สิเปื่อย เปื่อยทั้งกระสอบเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้ถืกแดดถืกหยัง เอามาเป็นกระสอบเลยค่ะ บ่เป็นหยัง อันนี้พวกนี้มันละลาย อันนั้นไม่มีพิษ มองเบิ่งหมากบ่ค่ะ เห็นปะ เห็นปะค่ะ บางอย่างอาจจะแจ้งนะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งสภาพแม่ บ่ได้เป็นนำเขาจ้อย อายุน้อยร้อยล้าน เฒ่าก่อน แถมเป็นหนี้อีก อดเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นแบบ นี่ไง มันก็สิเป็นอุโมงค์ไปนะคะ พี่น้องค่ะ เอ้ย ไผว่ามากินซ้ำนี่ มันสำบายแท้ เอ้ย ลองมาเป็นเด้อพี่น้องเด้อ อันที่เบะปากนี่ไม่ได้ดัดจริตนะคะ คือกลิ่นมันเหม็น แฮงๆ เหม็นมากเลยล่ะ วันนี้เราน่าจะไม่ทันละ เราขอโรยก่อนละกัน โรยปุ๋ยเพิ่นก่อนค่ะ โรยไม่ใช่ปุ๋ย ยา โรยยาเพิ่นก่อนค่ะ งามๆ เด้อพี่น้อง ต้นมะพร้าวพุ้นนะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งผลงานค่ะ หมากพร้าวว่าที่เฮาปลูกมันเป็นจั่งใดเนี่ย บ่ได้อัปเดตเลยแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง น้ำท่วม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ ขออนุญาตฟ้าวเฮ็ดเวียกก่อน เขียวเวียกพี่น้อง โอเค ไปละค่ะ แล้วเจอกันค่ะ